นี่ก็จะพามาดูช้างอีกเชือกหนึ่งครับ ที่ลอยมาติดกับพุ่มไม้นะครับ นะครับ นู่นนะครับ เชือกแรกเราก็ติดกับเศษไม้ เชือกนี้จะติดกับ ไม้โค่นนะครับ ไม้โค่นทับเลยนะครับ ดูครับ ดูดิ ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของช้างด้วยอีกเชือกหนึ่งนะครับ อันนี้เชือกที่สองนะครับ มิดเลยนะครับ นี่ฮะตัวใหญ่มากนะครับ เชือกนี้ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ นะครับ อ๋อไปภพ ภูมิที่ดีด้วยนะครับ ดาวช้างด้วยนะครับผม เห็นแล้วก็สงสารนะครับ ช้างต้องมา เจออุบัติ อุปทกภัยจากน้ำธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ไม้ค่อนไม้นี่ โค่นทับเลยนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะลอยมาจาก ห่างจากเชือกนั้นนะครับสิบแสนนะครับ มาตรงหน้าปางช้างแม่แตงของเรานะครับ อีกประมาณสัก สี่ร้อย สามร้อยเมตรนะครับ อยู่ห่างกันสามร้อยเมตรนะครับ โอ้นะครับ เสียใจด้วยนะครับ เสียใจด้วยนะครับ